ต้นด้วยเรื่องนี้เพราะว่าเรื่องเรือดำน้ำเนี่ยผมคิดว่าเป็นเรื่องใหญ่นะครับแล้วเป็นเรื่องที่คนไทยเนี่ยพูดตรงๆก็เบื่อหน่ายกันมานานว่าทำไมในยุคที่พลเอกประยุทธ์เป็นนายกนั้นประเทศไทยจะต้องมีการซื้อเรือดำน้ำนะครับนี่คือคำถามใหญ่นายกพลเอกประยุทธ์เป็นนายกชาวบ้านด่ากันทั้งประเทศว่าเรือดำน้ำไม่มีความจำเป็นและหนึ่งในคนที่ด่าที่สุดนะครับผมจำได้นะครับคือคุณยุทธพงศ์จรัสเสถียรจากพรรคเพื่อไทยนะครับรวมทั้งคุณสุทินคลังแสงจากพรรคเพื่อไทยคุณยุทธพงศ์เนี่ยเป็นหนึ่งในคนที่เปิดประเด็นนะครับเรื่องเรือดำน้ำจีนไร้เครื่องยนต์ตอนแรกที่เปิดเนี่ยคนไม่ค่อยสนใจผมเนี่ยจำได้เพราะว่าผมนั่งมอนิเตอร์ข่าวที่คุณยุทธพงศ์พูดตั้งแต่ต้นผมจำได้ว่าตอนแรกคนไม่เข้าใจว่าคุณยุทธพงศ์พูดอะไรแต่ตอนนั้นเนี่ยพูดไปพูดมาคนงงจริงๆก็มีก้าวไกลของบางคนที่พูดด้วยในเวลานั้นนะครับแต่ว่าคุณยุทธพงศ์สร้างคำขึ้นมาว่าเรือดำน้ำไร้เครื่องยนต์แล้วช่วงนั้นคุณยุทธพงศ์แกขยันแถลงข่าวทุกอาทิตย์นะครับตอนนี้เนี่ยทุกคนเห็นภาพตรงกันว่าเรือดำน้ำจีนไร้เครื่องยนต์แล้วพรรคเพื่อไทยเมื่อเป็นรัฐบาลเนี่ยก็ควรจะทำสิ่งที่พรรคเพื่อไทยเคยพูดสมัยเป็นฝ่ายค้านนั่นก็คือเมื่อเรือดำน้ำจีนไร้เครื่องยนต์เป็นเรื่องที่ไม่ดีฉันใดเนี่ยเมื่อเพื่อไทยเป็นรัฐบาลก็ควรจะยุติเรื่องเรือดำน้ำจีนนะครับไปทันทีฉะนั้นนี่คือ common sense ของประชาชนนะครับว่าเมื่อเพื่อไทยเคยเป็นฝ่ายตอนเป็นฝ่ายค้านโจมตีเรือดำน้ำทันทีที่เพื่อไทยเป็นรัฐบาลเพื่อไทยก็ควรจะหยุดเรื่องเรือดำน้ำไม่ต้องมีอีกเลยนะครับและยิ่งปัญหาเรื่องเรือดำน้ำจีนที่ไร้เครื่องยนต์นั้นไม่ควรจะมีอีกแต่ปรากฏว่าวันนี้นะครับหลังจากที่คุณเศรษฐาไปจีนนะครับไปงาน BRI แล้วก่อนที่ไปเนี่ยคุณเศรษฐาเคยประกาศกับคนไทยว่าไปจีนจะไปแก้ปัญหาเรือดำน้ำจีนนะครับนั่นก็คือไปจีนเนี่ยจะทำให้ จะไปคุยให้จีนนะครับจะไปคุยกับเยอรมันต่างๆนานาคุณเศรษฐาพูดเรื่องนี้ตั้งแต่ไป UN ว่าไปเยอรมันไป UN นิวยอร์กเนี่ยจะไปคุยกับเยอรมันให้เอาเครื่องยนต์เยอรมันมาให้จีน นะครับแล้วจีนจะได้ขายเรือดำน้ำให้ไทย นะครับทำตัวเหมือนเป็นฝ่ายเทคนิคของบริษัทเรือดำน้ำจีนเป็นผู้นำไทยแต่ว่าเอาความเป็นผู้นำไปคุยกับเยอรมันเรื่องขอเครื่องยนต์เยอรมันมาใส่เรือดำน้ำจีนเพื่อให้จีนใส่ขายเรือดำน้ำให้ไทย เหมือนกับแยกแยะไม่ออกว่าบทบาทในฐานะนายกกับบทบาทในฐานะเทคนิชเชียนของเรือดำน้ำจีนคืออะไรนะครับ กลับจาก UN มานะครับก็เปิดประเด็นใหม่นะครับว่าเรื่องหาเครื่องยนต์เยอรมันนั้นอาจจะไม่ประสบความสำเร็จนะครับหลังจากนั้นคุณสุทินคลังแสงหรือว่าคุณเศรษฐาเองไปประชุม BRI ก็พูดเอาไว้ว่าเมื่อไปจีนจะคุยนะครับกับการแก้ปัญหาเรือดำน้ำจีนนะครับแล้วก็บอกว่าจะเป็นการคุยที่คนไทยมีความสุขตอนนี้คุณสุทินคลังแสงประกาศออกมาแล้วนะครับว่าแนวทางที่จะแก้ปัญหาเรือดำน้ำจีนเนี่ยตามที่ข่าวหลายค่ายรายงานตรงกันเนี่ยนะครับก็คืออาจจะมีการนะครับตั้งกรรมการซื้อเรือฟริเกตแทนเรือดำน้ำจีนนะครับนี่คือข่าวล่าสุดนะครับในมติออนชนออนไลน์ก็มีการลงข่าวนี้ไว้ว่าคุณสุทินคลังแสงรัฐมนตรีกลาโหมจากพรรคเพื่อไทย แนวทางในการแก้ไขปัญหาเรือดำน้ำจีนไร้เครื่องยนต์นะครับซึ่งคุณสุทินเคยบอกว่าจะเป็นแนวทางที่คนไทยพอใจกันทั้งประเทศเนี่ยนะครับในที่สุดตามข่าวที่มติชนออนไลน์ประกาศแนวทางที่คุณสุทินคลังแสงกล่าวอ้างว่าคนไทยจะพอใจจะปลื้มปิตินะครับจะปลื้มปิ่มกันทั้งประเทศก็คือแนวทางซื้อเรือจีนต่อแต่คราวนี้เมื่อเรือดำน้ำจีนมีปัญหาไม่เป็นไรเราคนไทยรักจีนนะครับเราคนไทยเข้าใจจีนเมื่อเรือดำน้ำจีนมีปัญหารัฐบาลไทยก็จะซื้อเรือรบจีนแทนนะครับมันจริงๆเรือดำน้ำจีนมีปัญหารัฐมนตรีกลาโหมบอกว่าจะแก้ปัญหาแบบที่ถูกใจคนไทยการแก้ปัญหาแบบที่ถูกใจคนไทยนะครับผมว่าคนไทยไม่ได้มีอะไรพิสดารคนไทยไม่ได้มีอะไรประหลาดนะครับเรือดำน้ำผมไม่เคยมีแต่ผมเทียบง่ายๆเหมือนกับผมซื้อรถยนต์นะครับถ้าผมซื้อรถยนต์1ล้านบาทนะครับจากบริษัทรถยนต์จีนโดยรถบริษัทรถยนต์บอกว่าข้างในจะเป็นเครื่องยนต์เยอรมันเมื่อรถมาถึงผมเปิดขึ้นมาในเครื่องยนต์ดันเป็นเครื่องยนต์ยี่ห้อเฮ่งเจียดันเป็นเครื่องยนต์ยี่ห้อตือโป๊ยก่ายดันเป็นเครื่องยนต์ยี่ห้อซัวเจ๋งดันเป็นเครื่องยนต์ยี่ห้อถังซัมจั๋งดันเป็นเครื่องยนต์ยี่ห้อบูตึงดันเป็นเครื่องยนต์ยี่ห้อเส้าหลินดันเป็นเครื่องยนต์ยี่ห้อสีจิ้งผิงจะเป็นเครื่องยนต์ยี่ห้ออะไรก็ตามมันไม่ใช่เครื่องยนต์เยอรมันอย่างที่เอาตังค์ผมไป1ล้าน ผมต้องขอตังค์คืนเพราะผมเสีย1ล้านซื้อรถยนต์จีนโดยบริษัทจีนบอกว่าจะมีเครื่องยนต์เยอรมันให้ผมแต่พอผมจ่ายไป1ล้านผมได้รถยนต์จีนเครื่องยนต์ไม่ใช่เยอรมันแต่เป็นเครื่องยนต์ยี่ห้อเฮงเจียเครื่องยนต์ยี่ห้อตือโป๊ยก่ายผมต้องขอเงินคืนผมไม่เอานะครับแล้วผมเชื่อว่าถ้าบริษัทจีนบอกว่าเฮีย รอบนี้เฮียได้เครื่องยนต์เฮงเจียไปเฮียไม่เอาไม่เป็นไร เฮียซื้อรถรุ่นใหม่เดี๋ยวรถรุ่นใหม่เครื่องยนต์แจ๋วกว่าเดิมผมก็ไม่กล้าซื้อเพราะมันหลอกต้มเราไปแล้วคนมันหลอกต้มกระทั่งเครื่องยนต์ในรถได้เนี่ยผมไม่กล้าซื้ออะไรจากมันแล้วแม้แต่บาทเดียวผมไม่เอาแล้วผมเข็ดแล้วผมว่าธรรมชาติของคนไทยก็คิดเหมือนผมนะครับ ไม่มีอะไรแตกต่างกันเลย นะครับไม่มีอะไรแตกต่างกันเลยแต่ว่าในรายงานข่าวนะครับคุณซัตเทิลแฟนๆรายการบอกว่าอยากเห็นเครื่องยนต์ยี่ห้อเหมาไถได้ไหมคะไม่เอายี่ห้อเฮงเจียนะครับยี่ห้อไหนก็ได้ครับตามอัธยาศัยไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าถ้าดูในรายงานข่าวของมติชนออนไลน์เนี่ยนะครับคุณสุทินคลังแสงรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมนะครับ บอกกับนักข่าวว่าเรื่องของเรือดำน้ำจีนที่คุณสุทินเคยบอกว่าจะได้บทสรุปที่คนไทยพอใจนั้นคงจะเปลี่ยนการซื้อเรือดำน้ำจีนเป็นเรือฟรีเกตจีนแทนก็คือเป็นเรือลาดตระเวนของจีนแทน นั่นก็คือต่อให้จีนเบี้ยวไทย ขายเรือดำน้ำไร้เครื่องยนต์เยอรมันไทยก็ยังจะซื้อของของจีนต่อเป็นอะไรกันนักกันหนาครับเป็นอะไรกันนักกันหนามันเป็นการซื้อขายที่ผมไม่คิดว่าประชาชนธรรมดาเขาจะทำกันแบบที่รัฐบาลไทยทำกับทางการจีนนะครับคุณสุทินคลังแสงให้สัมภาษณ์แบบนี้ต่อนะครับว่าเรื่องนี้นะครับคงจะซื้อเรือฟริเกตนะครับเพราะกองทัพเรือเนี่ยนะครับเขามีแผนต้องการเรือฟริเกต8ลำตอนนี้กองทัพเรือเพิ่งได้เรือฟริเกตไปแค่4ลำดังนั้นถ้าจีนนะครับไม่สามารถจะหาเครื่องยนต์เยอรมันมาใส่เรือดำน้ำให้ไทยตามที่ประกาศไว้ได้ก็งั้นก็ขอนะครับ เป็นเรือฟรีเกตแทนนะครับซึ่งถ้าเป็นสูตรนี้กองทัพเรือจะได้เรือฟรีเกตซึ่งตอนนี้มี4นะครับงบปี67เนี่ยจัดให้อีก1และถ้าเปลี่ยนเรือดำน้ำเป็นเรือฟรีเกตอีกกองทัพเรือจะมีเรือฟรีเกตทั้งหมด8ลำ นะครับกองทัพเรือจะมีเรือฟริเกตทั้งหมด8ลำนี่คือคำอธิบายของคุณสุทินฟังแล้วถูกใจประชาชนไหมผมไม่กล้าตอบเพราะว่าเดี๋ยวเขาหาว่าผมคิดแทนประชาชนแต่ว่า ฟังแล้วเรื่องนี้นะครับถูกใจ2กลุ่ม กลุ่มที่1นะครับถูกใจประเทศจีนนะครับถูกใจบริษัทเรือดำน้ำจีนและบริษัทเรือรบจีนเพราะว่าถึงยังไงนะครับต่อให้ไม่สามารถจะส่งเรือดำน้ำเครื่องยนต์เยอรมันให้ไทยได้ก็ยังได้เงินจากประเทศไทยแต่เปลี่ยนเป็นซื้อเรือรบจีนเรือลาดตระเวนจีนแทนนะครับ นักข่าวก็ถามต่อคุณสุทินต่อว่าเอ๊ะ คุณสุทินถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยนะครับก็การซื้อแค่เรือฟริเกตอาจจะยังไม่พอยังมีความเข้าใจ ยังมีความจำเป็นอยู่หรือเปล่านะครับมีความจำเป็นมากน้อยเพียงใดนะครับคุณสุทินพูดต่อนะครับว่าก็เป็นเรื่องที่จะต้องอธิบายให้สังคมเข้าใจว่า สังคมเขาจ้องมองอยู่ซึ่งฟังแล้วไม่รู้แปลว่าอะไรนะครับนักข่าวถามว่าเรือฟริเกตจำเป็นไหมคุณสุทินบอกว่าต้องอธิบายให้สังคมเข้าใจแปลว่าอะไรครับแปลว่าคุณสุทินเห็นด้วยกับการซื้อเรือฟริเกตแทนเรือดำน้ำนะครับเห็นด้วยกับการซื้อเรือจากประเทศที่เบี้ยวเราเรื่องเครื่องยนต์แต่ก็ยังจะซื้อต่อ ผมว่าถ้าเป็นเงินคุณสุทินเองเป็นเงินรัฐบาลเองรัฐบาลไม่ทำอย่างนี้แน่นอนครับซื้อเรือดำน้ำจากเขาเขาไม่มีเรือดำน้ำให้ไม่หนำใจขอเอาเงินก้อนเดียวกันไปซื้อเรือเหนือน้ำแทนขอเอาเงินก้อนเดียวกันไปซื้อเรือฟริเกตแทนไปซื้อเรือลาดตระเวนแทนผมว่าถ้าเป็นเงินของคุณสุทินเองคุณสุทินไม่ทำแบบนี้หรอกครับ แต่ที่ทำแบบนี้เพราะมันไม่ใช่เงินของคุณสุทินนะครับมันเป็นเงินของประชาชนแล้วมันก็เลยอาจจะมีความเกรงอกเกรงใจหรือว่ามีความห่วงใยความรู้สึกของกองทัพเรือนะครับหรือว่าจีนมากเกินไปหรือเปล่านะครับ จะมีการตั้งคณะกรรมการไปเจรจากับจีนในเดือนหน้านะครับว่าเรื่องของการซื้อเรือรบจีนนะครับเรือฟริเกตแทนจีนแทนเรือดำน้ำเนี่ย จะทำอย่างไรกันต่อไปนะครับมีการตั้งคณะกรรมการด้วยนะครับเอาจริงนะครับเรื่องนี้ไม่ได้ทำเล่นๆนะครับเพราะฉะนั้นยินดีด้วยครับนะครับยินดีด้วยสำหรับเจ้าสัวที่เป็นเจ้าของเรือดำน้ำจีนยินดีด้วยสำหรับไอเฮียที่เป็นเจ้าของบริษัทผลิตเครื่องยนต์จีนนะครับซึ่งต่อให้คุณขายของให้ไทยแล้วคุณเบี้ยวคนไทยคุณไม่มีเครื่องยนต์เยอรมันให้คนไทยตามที่คุณตกลงเอาไว้เนี่ยรัฐบาลไทยใจดีนะครับรัฐบาลไทยซื้อของของคุณต่อเบี้ยวแล้วแต่ขอซื้อของต่อคราวนี้คุณเคยเบี้ยวเรือดำน้ำดังนั้นเราไม่ซื้อเรือดำน้ำคุณก็ได้เราซื้อเรือเหนือน้ำของคุณแทนค้าขายกับคนไทยแบบนี้จีนสบายใจครับเพราะว่าต่อให้ขายของแล้วเบี้ยวนะครับทางการไทยก็พร้อมจะซื้อของจากคนที่เคยขายของแล้วเบี้ยวอยู่แทนที่ถ้าเป็นคนไทยคิดก็คือทำไมไม่ขอเงินเราคืนเอาเงินกองเดียวกันไปซื้อจากประเทศซื้อของอื่นจากประเทศอื่นไม่ดีกว่าหรือเรือฟริเกตนะครับเมื่อสักครู่นี้สัมภาษณ์พลโทพงศกรรอดชมพูในมีเรื่องมาเคลียร์ท่านถามดีบอกว่าถ้าจะซื้อเรือฟริเกตนะครับ ทำไมไม่ซื้อเรือฟริเกตประเทศอื่นถ้าบอกว่าซื้อเรือฟริเกตจำเป็นเนี่ยนะทำไมไม่ซื้อเรือฟริเกตจากประเทศอื่น ผมว่าคำถามนี้ดีมันเป็นอะไรกันนักกันหนาซื้อเรือดำน้ำจากจีนแล้วจีนเบี้ยวก็เลยจะซื้อเรือลาดตระเวนจากจีนแทน อ้าวถ้าเรือลาดตระเวนมันจำเป็นเนี่ยก็ซื้อจากประเทศอื่นดีครับ ทำไมต้องซื้อจากจีนนะ มันเป็นอะไรกันนะครับทำไมมันเหมือนกับโจรมันหมกมุ่นอยู่แต่ว่าต้องให้จีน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 ให้ได้เงินของคนไทยเนี่ยมันควรจะได้ของที่ดีที่สุดของประเทศนี้ไม่ใช่เหรอนะครับแล้วตอนซื้อเรือดำน้ำคนก็ด่าเยอะแยะว่าเรือดำน้ำเยอรมันไม่เอาเรือดำน้ำสเปนไม่เอากูจะเอาเรือดำน้ำจีนแล้วพอเรือดำน้ำจีนเบี้ยวไม่มีเครื่องยนต์มาตามนัด ก็จะเอาเรือฟรีเกตแต่ประเทศอื่นก็มีเรือฟรีเกตก็ไม่เอาต้องเอาแต่ของจีนมันเหมือนกับมันต้องเอาแต่ของจีนให้ได้มันเป็นอะไรกันนะครับ เป็นอะไรกันเหรอครับ แต่ละคนมีเมียเป็นคนจีนนะครับ เรื่องนี้เนี่ยมีนักวิชาการคนหนึ่งนะครับเขาเปรียบเทียบเหตุการณ์ที่ไทยซื้อของนะครับนั่นคือซื้อเรือดำน้ำจีนแล้วได้เครื่องยนต์แบบไม่เป็นไปตามเป้าเอาไว้แล้วก็ไปเอาอยากจะไปเอามีแนวคิดที่จะไปเอา เรือฟริเกตหรือเรือลาดตระเวนจีนแทนเนี่ยนะครับเขาบอกว่ามันเหมือนแบบนี้นะครับมันเหมือนกับ กองทัพเรือกดสั่งซื้อเรือดำน้ำในลิงก์ที่จีนส่งมานะครับเจอดูดเงินจากบัญชีงบประมาณแผ่นดินไป 1.7 ล้านบาทขนาดกองทัพยังไม่เหลือประชาชนจะรอดจากสแกมเมอร์จีนเทาได้อย่างไรอันนี้คนที่โพสต์คืออาจารย์เข็มทองนะครับจากคณะนิติศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยก็เป็นการเปรียบเทียบที่ดีนะครับว่า มันก็เป็นอย่างนี้จริงๆนะครับขนาดกองทัพเรือเนี่ยยังไปซื้อเรือดำน้ำไร้เครื่องยนต์จากจีนนะครับ แล้วคนไทยที่เป็นประชาชนธรรมดาเนี่ยนะครับจะรอดพ้นจากการถูกต้มนะครับในเรื่องแบบนี้ได้อย่างไรผมชอบที่อาจารย์เข็มทองเปิดประเด็นนี้เอาไว้นะครับมีการเปรียบเทียบน่าสนใจนะครับก็คือว่าการที่เราไปซื้อเรือดำน้ำจากจีนเราไม่ได้เครื่องยนต์เยอรมันอย่างที่ตกลงกันไว้เนี่ยมันเหมือนคนไทยถูกต้มนะ กดสั่งซื้อเรือดำน้ำบุกเครื่องยนต์เยอรมันจีน 1.7 หมื่นล้านบาทแต่ของที่มาไม่มีเครื่องยนต์เยอรมันขนาดเป็นกองทัพยังถูกต้มขนาดเป็นรัฐบาลยังถูกต้มนะครับคนไทยนะครับยัง จะยอมแบบนี้อยู่ต่อไปหรืออย่างไรนะครับนี่แหละครับคือสิ่งที่